พี่น้อง อันนี้เขาก็เอิ้นว่ามีขอ ขอขันแบบอันโบราณพี่น้อง บ่แม่นขันในตัวพี่น้อง ขันแบบโบราณพี่น้อง เราสิเอาสีใดมาขันก็ได้พี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดตำฮอดนี่แล้วเราก็ขัน ขันแล้วเราก็ตำอันนี้ ตำนี้แล้วเราก็ขัน ขันแล้วเราก็ตำหมี่ ตำหมี่แล้วเราก็ขัน ขันแล้วเราก็ตำอันนี้ไว้ครึ่ง ตำนี้ไว้ครึ่งแล้วเราก็ขันอีก ขันอีกแล้วเราก็ตำหมี่ ตำหมี่แล้วเราก็ขัน ขันแล้วก็เอานี้ไว้ครึ่ง เอานี้ไว้แล้วไว้ครึ่งแล้วก็ขัน ขันแล้วก็ตำตัวหมี่ไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหมี่ขันแบบโบราณพี่น้อง ขันเราเฮ็ดลายใดก็ได้พี่น้อง เอิ้นว่าหมี่ขันคือเก่าพี่น้อง เราสิเอาหยังมาขัน ขันลายแบบใดก็ได้ตามใจเราคือเก่าพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหมี่ขันแบบโบราณพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมี่โอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ ยายรัตเฮ็ดเป็นหมี่โอบ หรือว่าเราบ่อยากโอบเราก็เฮ็ดแบบนี้ได้คือกันพี่น้อง แต่ว่ายายรัตมัดหมี่สิโอบให้เพิ่นพี่น้อง ยายรัตก็สิโอบในนี่ล่ะพี่น้อง โอบนี่ ขอขาเปียพี่น้อง นี่ขาเปียมัน ยายรัตก็สิโอบในนี่ล่ะ ยายรัตสิไปย้อมสีแดง หรือว่าเราอยากย้อมสีใดก็ได้พี่น้อง เราก็จะโอบในนี่ แล้วก็มาโอบนี่ โอบนี่ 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 กะว่าหม้องใดเราอยากให้มันเป็นสีแดงเราก็โอบไปล่ะพี่น้อง มัดสีขาวแล้วก็ไปยายรัตสิไปย้อมสีแดง ย้อมสีแดงแล้วก็สิมาโอบ โอบแล้วก็สิไปจุ่มสีพื้นมันนี่พี่น้อง แล้วแต่เราสิจุ่มไปอะพื้นมันก็ได้ เป็นสีใดก็เฮ็ดได้พี่น้อง แล้วแต่มันสิเป็นไปพี่น้อง สีพื้นมัน แล้วแต่เราสิย้อม เฮ็ดได้หมดหลายทุกรูปแบบพี่น้อง คือว่ามี มีขอขันแบบโบราณพี่น้อง เป็นหมี่โอบ เราอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วแต่เราสิมักไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหมี่ขอขัน สามสิบสามลำพี่น้อง